สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้ Spirit Guide มีอะไรอยากบอกคุณเป็นพิเศษบ้าง มีกองไพ่ให้เลือก 3 กองค่ะ กองรูปภาพใบนี้นะคะ 1 2 3 นะคะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุด ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมโดยทั่วไป ถ้าข้อความไหนไม่ตรง แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกกันได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Feel Stuck นะคะ กองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความต้องการนะคะที่จะอย่าขาดกันนะคะทางกฎหมาย นะคะอันนี้ก็เหมือน จากกันนะคะ แยกจากกัน นี่เป็นทางกฎหมายนี่เกี่ยวกับเคยทำพิธีกรรม ทางศาสนานะคะ ก็คือคุณมีความต้องการที่จะหย่ากันในทางกฎหมายนะคะ คุณมีภาระหน้าที่นะคะที่จะต้องแบกรับเอาไว้มากมายนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คอยรับฟังความคิดเห็นของคุณนะคะ เป็น เพื่อนที่มิตรแท้นะคะ ขอให้คุณนะคะ อย่ากอดเก็บความทุกข์นี้เอาไว้ <coughs> ขอโทษค่ะ อย่ากอดเก็บความทุกข์นี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ อย่าแบกโลกทั้งใบนี้เอาไว้เพียงลำพังนะคะ และนั่นจะสามารถทำให้คุณนะคะ ไปสู่หนทางในการที่สามารถมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ได้ในที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Feel Stuck นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายความว่า คือขณะนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกติดขัดอยู่นะคะ แต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คุณ เดินไปข้างหน้านะคะ เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ แต่แปลกรูปใบนี้ความรู้สึกแวบแรกที่เห็นเหมือนเห็นหน้าคนสีขาวๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ตั้งให้ดู เนาะ ให้ทำตามเสียง เซนส์ภายในใจของตัวเองนะคะ และคำแนะนำจากไพ่ สำรับอื่นๆนะคะ มีไพ่ใบนี้ก่อนเนาะ ธรรมชาติค่ะ ปล่อยให้ทุกคนได้ดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติ และคุณเองก็จงเป็นตัวเองตามธรรมชาติของคุณ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนใครเลย ทุกคนล้วนมีค่า อย่าเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่น จงเป็นตัวเอง ใช้หัวใจของพระเจ้าซึ่งเป็นธรรมชาติของตัวตนภายในคุณ อยู่ร่วม กับทุกสรรพสิ่งอย่างมีความสุข แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจมีอารมณ์ที่อ่อนไหว มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์ในงาน ด้านศิลปะ คุณอาจวาดรูปได้โดยที่ไม่เคยวาดมาก่อน นะคะ และใบนี้นะคะ พรจากตัวอักษร ข้อความที่คุณเขียนนั้นบอกเล่าความเป็นตัวคุณ สะท้อนอารมณ์ความคิด ความรู้สึกจากส่วนลึกของคุณ ทุกตัวอักษรล้วนมีพลัง หากคุณเขียนข้อความต่างๆด้วยความรัก ความสุข คนที่มาอ่านนั้นก็ได้รับพรแห่งความรัก ความสุขไปด้วย จงเขียนในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยความรัก แล้วส่งต่อความรักนั้นผ่านตัวอักษรทุกตัวของคุณ และทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กล่องนี้นะคะ กล่อง ที่2นะคะ กล่องนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังมีความสัมพันธ์แบบลับๆอยู่นะคะ ที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะ คือมันเป็นเหมือนการแยกของรัก ของหวง ของคนอื่นไปอะค่ะ ไพ่นะคะ อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณนะคะ เปลี่ยนมุมมองความคิดต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ ขอให้คุณตั้งกำแพงขึ้นมา เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้เป็นที่ติฉินนินทาของสังคมนะคะ และค่อยๆแยกตัวออกมานะคะ จากสถานการณ์นี้เพื่อไปใช้ชีวิตตามทางของแต่ละคนนะคะ เพราะคู่แท้ของคุณนะคะ ที่มาเป็นครอบครัว ที่คุณวาดฝันเอาไว้นะคะ จะมาหลังจากที่คุณเลิกราจากคนคนนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นะคะ ก็คือหมายความว่า คู่ที่ เหมาะสมกับคุณนะคะ จะมาในเวลาที่ใช่นะคะ และเวลานี้นะคะ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม อย่ารีบร้อนที่จะลงเอยกับคนคนนี้นะคะ เพราะไม่เช่นนั้น คุณนะคะจะพลาดที่จะ คู่แท้ของคุณนะคะ คุณจะพลาดที่จะมาพบกับคู่แท้ของคุณ ได้นะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ ที่จะลงเอยกับคนคนนี้นะคะ นี่ไม่ใช่เวลา ที่เหมาะสมนะคะ คู่แท้จะมาในเวลาที่เหมาะสมและถูกต้องนะคะ สำหรับคำแนะนำของไพ่สำรับอื่นๆนะคะ น้ำตานะคะ น้ำตาคือพลัง <coughs> ที่จะปลดปล่อยคุณสู่อิสระเสรี พลังของน้ำตาช่วยปลอบ ประโลม ชะล้างจิตใจที่เศร้าหมองหดหู่ น้ำตาที่หลั่งไหลพรั่งพรูจะทำให้ความทุกข์คลาย โปร่งโล่งสบาย น้ำตาที่เอ่อล้นในยามที่คุณปิติยินดีเป็นน้ำตาที่เปี่ยมรัก แม้ในยามที่คุณหัวเราะ น้ำตาก็ยังมายินดีกับคุณอย่างร่าเริงนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นไพ่รูนนะคะ กระทันหัน อุปสรรคขัดขวางที่เกิดขึ้นกระทันหัน แต่ก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณตั้งสติได้ คุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะคะ พรจากผืนป่าค่ะ คุณได้ขึ้นไปบนยอดเขาสูงและมองลงมายังเบื้องล่าง เห็นต้นไม้น้อยใหญ่ สายน้ำลำธารก้อนหินดอกไม้และผีเสื้อ ทุกอย่างล้วนเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ ต่างก็ใช้ชีวิตร่วมกันเพื่อสร้างผืนป่า ความรักจากผืนป่าเชื่อมต่อและซึมซับเข้ามาสู่คุณ ให้คุณสดชื่นและพร้อมที่จะให้คุณกลับมาอยู่ร่วมกับคุณด้วยความเกื้อกูล ดุจดังผืนป่านั้น และทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กอง นี้นะคะ Toxic Relationship นะคะ กองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังวิตกกังวลนะคะ กับการที่ใครบางคนนะคะกำลังเพิกเฉยใส่คุณนะคะ อาจจะไม่ตอบข้อความคุณหรือติดต่อกับคุณนะคะ และคุณนะคะก็กำลังวิตกบางคนนะคะวิตกกังวลใจนะคะ กับการที่มีใครบางคนนะคะ อิจฉาคุณนะคะ ที่คุณได้รับ ความรักนะคะมากกว่านะคะ ดูเหมือนชายคนนี้นะคะ ให้แต่คนนี้แต่คนนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งพอเขาอิจฉาคุณเนี่ย เขาก็เอาคุณไปนินทาใส่ร้ายนะคะ เพื่อที่จะให้คุณนะคะ จะต้องเจ็บปวดใจนะคะ ไพ่นะคะ อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณนะคะ ดึงความแข็งแกร่งภายในจิตใจของคุณขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ปล่อยไปตามโชคชะตานะคะ ทิ้งความ รู้สึกแย่ๆนะคะ เอาไว้เบื้องหลัง นะคะ เพราะอนาคตที่สดใส สวยงามนะคะ รอคุณอยู่นะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Toxic Relationship นะคะ ก็หมายความว่าประมาณว่าทำไมคุณถึงยังปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ยังดำเนินต่อนะคะ ก็กลับไปถามใจตัวเองนะคะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะ ก็อยู่ที่คุณนะคะ อย่าลืมว่าคุณมีฟรีวิลเป็นของตัวเอง มีเจตจำนงอิสระเป็นของตัวเองนะคะ เลือก ตัดสินใจ เส้นทางเดินชีวิตของตัวเองได้ นะคะ แล้วคำแนะนำจากไพ่อื่นๆนะคะ อย่างใบนี้นะคะ ปกป้อง คุณดูด ซับพลังงานต่างๆ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งอาจมีผลเสียต่อร่างกายคุณ คุณปกป้องตัวเองได้ด้วยการจินตนาการถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากตัวตนภายในที่แท้จริงของคุณ ส่งแสงสีขาวส่องสว่างแผ่กระจายอยู่รอบตัวคุณ ด้วยความรู้สึกเปี่ยมรัก คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณ คุณคือแสงนั้น ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรักจากจักรวาล พลังแห่งการบำบัด อันนี้เป็นไพ่รูนนะคะ ด้วยความรัก ด้วยพลังแห่งความรักที่มีอยู่ในจิตใจของคุณ จะทำให้คุณมีสุขภาพดีและสามารถบำบัดรักษาตัวเองได้ พรจากท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าโอบกอดเราราวกับว่าเราเป็นเด็กตัวน้อยๆ ที่น่าทนุถนอมอย่างอ่อนโยนพลังแห่งท้องฟ้าส่งมาให้ทุกสรรพสิ่ง อย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลก เชื่อมต่อกับท้องฟ้าด้วยการชื่นชมยินดีที่วันนี้ได้มีโอกาสมองท้องฟ้า และรับพลังแห่งท้องฟ้าให้หัวใจอิสระโบยบินสัมผัสรักแห่งฟ้ามาสู่หัวใจที่เปี่ยมรักของคุณ และทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe การติดตามนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ